เทศบาลนครสมุทรสาครค่ะ เตรียมแจกส้มมงคล 1,300 ถุงในเทศกาลตรุษจีน Leng Kiachu สืบสานตำนานมังกร ในวันที่ 18 มกราคมนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา ณ บริเวณตลาดถนนสุขาภิบาลค่ะ สืบเนื่องจากที่จังหวัดสมุทรสาครได้มีการจัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยจีน ตรุษจีน Leng Kiachu สืบสานตำนานมังกร 2566 ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างจังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร เทศบาลนครสมุทรสาคร และศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะทางเทศบาลนครสมุทรสาครก็จะดำเนินการจัดกิจกรรมแจกส้มมงคล ผลไม้แห่งความโชคดีและมั่งคั่งของชาวจีน ให้แก่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าจำนวน 1,300 ถุง บรรจุถุงละ 4 ลูก โดยมีกำหนดแจกส้มมงคลในวันพุธที่ 18 มกราคม ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา ซึ่งจะเริ่มเดินแจกส้มมงคลตั้งแต่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เข้าสู่ตลาดมหาชัยถนนสุขาภิบาล ถึงหน้าวัดใหม่ เลี้ยวเข้าถนนสุคนทวิทย์และสิ้นสุดถึงแยกวงเวียนน้ำพุ ทั้งนี้เพื่อเป็นการอวยพรให้ทุกคนได้พบประสบแต่ความโชคดี มีความสำเร็จค้าขายร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไป หลังจากที่ผ่านพ้นสถานการณ์โควิดมาแล้วค่ะสำหรับจังหวัดสมุทรสาครนั้นเป็นจังหวัดที่มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนาน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ที่มีคนจีนเดินทางโดยเรือมาขึ้นฝั่งที่เมืองท่าจีน พื้นที่บริเวณนี้ถือว่าเป็นแหล่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองอันยาวนาน มีทรัพยากรที่สมบูรณ์ มีทำเลการค้าที่ดี เหมาะสมต่อการจอดเรือ จึงมีพ่อค้าชาวจีนและมาลายูนำเรือสำเภามาจอดเทียบท่าทำการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ายังบริเวณปากแม่น้ำ ซึ่งส่วนใหญ่ได้ลงหลักปักฐานอาศัยอยู่ร่วมกับคนไทยพื้นถิ่นดั้งเดิม แผ่ขยายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ จนเป็นชื่อเรียกชุมชนแห่งนี้ว่าบ้านท่าจีนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็มีคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดสมุทรสาครกระจายอยู่ทั่วทั้ง 3 อำเภอ และก็ยังคงมีขนบธรรมเนียมประเพณีในการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปีค่ะ